ตูน บอดี้สแลมล่าสุดนี้ยกให้ลูกเป็นของขวัญพิเศษค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมาก ล่าสุดตูนเอง อยากให้เกียรติเลยเลือกวันที่จะจำได้ง่ายๆ เวลาบอกลูกในอนาคตจริงๆว่าเรานั้นคุยกันตั้งแต่ตอนแต่งงาน ก็หาวันหาโอกาสพี่ตูนเขาอยากจะจดวันที่เราจำง่าย ตอนแรกจะจัดวันครบรอบที่แต่งงานกันนะ แต่ตอนนั้นขึ้นกรุงเทพพอดี และเขาตั้งใจจะจดที่ภูเก็ต เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยก้อยกับตูนก็ย้ายมาเป็นคนภูเก็ตเรียบร้อย เปลี่ยนทะเบียนบ้านต่างๆ ก็เลยว่างั้นมาจด ในช่วงวันเกิดก้อยแล้วกันจะได้จำง่าย คืออยากให้ในปีนี้ อยากให้เป็นปีนี้ เพราะว่าเราเป็นปีกุล พี่ตูนปีมะแม ซึ่งตามศาสตร์จีนเชื่อว่าถ้าลูกเป็นกระต่ายก็จะเสริมกัน ก็ถ้ามาปีนี้ก็ดี ด้วยความที่ช่วงจังหวะเราก็พร้อมแล้ว แม่กับพ่อก็พร้อมที่จะลุยดูแลอีกคน คลอดปีนี้ไหมก็ได้หมดนะ จะให้ของขวัญเป็นลูกคนที่สอง พยายามกันทั้งคู่อยากมีลูกอีกคนไวๆ งานนี้นะคะต้องบอกเลยแล้วค่ะว่าทางทีมงานเอาใจช่วยขอให้สำเร็จเร็วๆค่ะ